รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการตะลอนแซ่บของเรานะคะ ได้ทาง YouTube Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีร้านอาหารที่อร่อยๆมาแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในรสชาติของอาหารอีสานค่ะ วันนี้ร้านอาหารจะเป็นยังไง มีชื่อเสียงขนาดไหน ต้องติดตามชมในช่วงต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับพวกเราสองคนในรายการ
ตลอนแซ่บขวัญค่ะ
อันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะอัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนอาหารโน้ตปลาเผาค่ะ
โหที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับรับประทานอาหารแบบ เป็นครอบครัวเป็นแบบคู่รักก็ได้ เพราะว่าที่นี่มีแพนะคะ เป็นซุ้มเเป็นแพส่วนตัวนะคะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่หลังผับอินดี้นะคะ ทางเข้าหอพักสินทรัพย์ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอก็เหมือนว่าโลกใบนี้มันเริ่มหยุด หมุนไป หน้าหนาวจะหนาวสักเท่าไรหน้าร้อนจะร้อนสักแค่ไหนก็ไม่เคย สน เพราะทุกทุกวันที่มีเธออยู่ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ฤดูอะไร ฉันรู้แต่ว่าใจ
เราก็อยู่กับคุณแม่อางนะคะ เจ้าของร้านโน้ตปลาเผาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาหารน่ารับประทานมากเลยนะคะ ตอนนี้
อยากทราบว่าทางร้านนะคะมีวันนี้มีเมนูเด็ดอะไรบ้างคะที่แบบว่าเรามาถึงที่นี่เราจะต้องสั่งทานเลยค่ะเป็นอันดับแรก
ปลาเผานะคะปลาเผาของเราที่ทางร้านนี่เป็นปลาที่สดทุกวันเลยค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มหวานเปรี้ยว ทั้งสองน้ำจิ้มเลยค่ะ
โอ้น้ำจิ้มนี้ก็น่ารับประทานมากเลยนะคะ มีตั้งสองรสให้เลือก ถ้าคนชอบไม่ชอบเผ็ดเนี้ย ก็สามารถทานรสหวานได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมแป๊บหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตนะคะ
เรามาชิมกันเลยนะคะ
พอชิมเนื้อปลาบอกว่าคุณแม่บอกว่าสดใหม่นะคะ
นุ่มหวานด้วย
นุ่มมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
แล้วร้านนี้เปิดบริการมากี่ปีแล้วคะ
15 ปีค่ะ
อืม
15 ปีแล้วนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางมาที่เนี่ยสามารถมาได้ยังไงคะ
ค่ะมาทางมมสนะคะประมาณ500 เมตรอยู่หลังอินดี้ขับค่ะ
อ๋อเวลาเปิดปิดของร้านมีกี่โมงคะ
9 โมงค่ะถึง 20 นาฬิโอ้บุกเปิดบริการใช่ไหม
เปิดบริการค่ะ
9 โมงถึง 20 นาฬิกาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โหแพนะคะจะมีแพส่วนตัวนะคะแบบนั่งชิลได้ตลอดก็คือถ้านั่งชิลนี้ก็นั่งชิลได้ใช่ไหมคะคุณแม่
นั่งชิลๆบรรยากาศ
ได้ค่ะไม่คิดค่าเงิน <laughs> ไม่คิด
อ๋อต่อเรื่อยๆอ๋อไม่คิดค่าบริการ
คุณแม่ใจดีมากเลยนะคะท่านผู้
ค่าบริการค่ะ
ค่ะ
ชม
แล้วก็มีกดกิ่งนะคะถ้าจะเรียกพนักงานหรือ บริการอย่างเงี้ยก็จะมีกิ่งให้กดนะคะสะดวกสบายมากค่ะบรรยากาศก็ดีมากนั่ง
มีบัวกลางน้ำด้วยนะคะ
ค่ะมีบัวกลางน้ำค่ะ
มีหมอนให้นอนด้วยมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ
โอ้ สบายมากค่ะคุณแม่ก็ใจดีค่ะ
ค่ะ ค่ะราคาเป็นกันเองนะคะสำหรับนักศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่นะคะเป็นลูกค้าประเภทไหนคะ
เป็นนิสิตนักศึกษาค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเราจะโทรมาจองโต๊ะหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนี้สามารถโทรได้เบอร์ไหนคะ
0879455544 ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมอาหารกันดูนะคะ
ลองชิมอาหารค่ะ
อันนี้นะคะคือ อ่อมซี่โครงหมูนะคะ
คุณแม่มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะในการทำ
เคล็ดลับเหรอคะ
เคล็ดลับมีอะไรหรือเปล่าคะใส่อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ใส่
หมูนุ่ม
อ่อมเหรอคะ
อ๋อค่ะ
อ่อมเนี่ยมีผักทุกประเภทนะคะ
อ๋อ น่ารับประทานมากเลยค่ะ
นอกจาก
ส้มตำก็เป็นเมนูหนึ่งของทางร้านใช่ไหมคะที่ลูกค้าจะต้องสั่ง
อร่อยมากเลยนะคะหน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ
ค่ะ
แล้วรสชาติยังเด็ดด้วยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่อางนะคะเพราะเรา
คุณแม่อามากเลยนะคะที่ รังสรรค์อาหารอร่อยๆให้พวกเราทานค่ะ
ค่ะพวกเราก็ขออนุญาต ลิ้มรสอาหารอร่อยๆแบบนี้กับบรรยากาศชิลๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Well, you done done me and I bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best test. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more.
It cannot wait. I'm yours.